สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า แม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า แม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัว ขอกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทำเกษตรของแม่ลำไพจ้า เกษตรทางเลือกจ้าพี่น้อง ตอนแรกคิดว่าทำเป็นเกษตรทางเลือกจ้า <laughs> เกษตรทางเลือกเพราะว่าหยังเพราะว่าเลือกอาชีพที่มันเหมาะสมกับอายุเฮาวัยเฮาเนาะจ้าพี่น้องเนาะวัย50อัพแล้ว <laughs> คือไปเฮ็ดหยังบ่ได้ไปหาหยังบ่ได้แล้วจ้าไปทำงานนอกเขตนอกสถานที่บ่ได้แล้วก็เลยเลือกที่สิมาเฮ็ดเกษตร เพื่อว่าชีวิตสิได้อยู่สุขสบายมีความสุขในบั้นปลายชีวิต ในเมื่อเป็นทางเลือกแล้ว ต่อมาก็เป็นทางรอดจ้ะพี่น้อง รอดในทุกวิกฤตจ้ะบ่ว่าบ้านเมืองสิเป็นแบบใดคือเฮาก็รอดจ้ะพี่น้อง รอดเพราะว่าเฮามีแหล่งอาหารไว้อยู่ไว้กิน มีอยู่มีกินจ้ะสุดท้ายคนเฮาชีวิตบั้นปลายชีวิตคนเฮาอนาคตมองบ่เห็นสุขภาพร่างกายของคนเฮามันบอกบ่ถูกมันบ่แน่บ่นอนจ้ะพี่น้อง สุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่บ้านอยู่ช่องเฮาอีกสู้ดีคือเฮามีโอกาสมีเวลามีจังหวะก็คือ กลับมาเฮ็ดจ้ะพี่น้องเฮ็ดไว้ก่อนที่อิหยังมันสิสายเกินไปเนาะพี่น้องเนาะอนาคตมันมองบ่เห็นจ้ะเป็นเกษตรทางเลือกสุดท้ายก็เป็นเกษตรทางรอด ยังมีสุดท้ายอีกจ้ะพี่น้อง สุดท้ายเป็นธุรกิจ <laughs> เป็นธุรกิจเป็นแหล่งทำเงินจ้ะพี่น้องเป็นแหล่งทำเงินเฮาเฮ็ดให้ได้เงินก็เฮ็ดได้ให้ได้เงินก็เฮ็ดก็ได้พี่น้องเฮ็ดให้ได้เงินก็ได้เงินจ้ะพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมาได้เงินเทิงมีอยู่มีกินเทิงมีความสุขเทิงได้เงินจ้ะพี่น้องถามว่ามันเมื่อยบ่มันก็เมื่อยแต่ว่าถามว่าเฮาไปรับจ้างคนมันเมื่อยบ่ก็เมื่อยคือกันจ้ะพี่น้องเมื่อยซ้ำบ่หนำมีเจ้ามีนายมีผู้บงการมีผู้บังคับมีผู้บอกผู้ชี้ผู้แต่งแต่ว่านี่คือเฮาแต่งเจ้าของบอกเจ้าของจ้ะพี่น้องเมื่อยเฮาก็นอนมันเฮาก็เฮ็ดเจ็บเฮาปวดเฮาก็นอนเฮาก็รักษาตัวไปแต่ว่าถ้าเฮาไปทำงานมันลำบากลำบากสุดๆเลยจ้ะพี่น้อง <coughs> ถั่วนี่ก็ได้เก็บโดนแล้วเด้อจ้านี่ถามว่าลงทุนในการเกษตรมันได้กลับบ่ได้กลับแท้แน่นอนจ้าแต่ว่าสิเอากลับคืนเป็นก้อนเป็นกำมันบ่ได้ดอกจ้าแต่ว่าคือมันได้กินไปเรื่อยๆสมมุติเนาะพี่น้องเนาะสมมุติว่าพี่น้องมีเงิน100,000พี่น้องใช้หม้มปีบ่มีเงินมีแต่แนวอยากได้มีเงินมีแต่แนวอยากไปมีเงินมีแต่แนวใช้ <laughs> คราวเดียวก็เบิดเงินแสนแต่ว่าเอามาลงในการเกษตรพี่น้องได้กินไปหลายปีจ้าได้กินไปตลอดชีพตลอดชีวิตจ้าพี่น้องมันเป็นการฝากเงินที่กินดอกไปเรื่อยๆจ้าพี่น้องเฮาฝากไว้แล้วเฮาก็ได้กินดอกคือจั่งซี้ล่ะนะพี่น้องคือจั่งซี้ล่ะจ้าคะน้าดอกเดี๋ยวก็ได้ตัดดอกแล้วจ้านี่ <laughs> อีกอาทิตย์หนึ่งได้ตัดดอกแล้วจ้า อีกอาทิตย์หนึ่งได้ตัดดอกถั่วจั่งซี้ล่ะจ้า ลงทุนซองเดียว 25 บาท ถามว่าได้ขายจักรอบแล้ว ขายสี่รอบแล้วจ้า นี่รอบที่ห้าสิเก็บมื้อแลง ได้รอบละ 100 ลงทุน 25 บาท ได้ไป 400 มันคุ้มบ่พี่น้องว่า บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายจ้า บ่แม่นเฮาสิเฮ็ดแต่แนวเดียวจ้า เฮาเฮ็ดหลายๆ อย่าง ถิ่มไว้ ผสมผสานปนเปเฮฮาไว้ อันนั้นแหน่ อันนี้แหน่ เฮาเอาเงินมื้อละ 400 500 ได้จ้า ได้ คือจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง เห็นบ่ <coughs> แปลงดินส่ำนี้ เฮาสามารถปลูกแบบผสมผสาน เฮาสามารถสร้างรายได้ได้บ่น้อย ความยาวประมาณ 12 เมตรจ้าพี่น้อง ความยาวประมาณ 12 เมตร อันนี้แปลงผักบุ้งกับกวางตุ้งใส่กัน อันนี้ก็กวางตุ้งกับผักชีใส่กัน เก็บไปแล้วสองรอบ รอบละ 100 จ้ะนี่ เอารอบละ 10 มัด <coughs> สรุปแล้ว แปลงยาวๆ นี่ก็สิได้เก็บอีกประมาณจัก สอง สาม สี่มื้อ ก็สิตกเข้าไป 600 จ้าพี่น้อง นี่ แปลงประมาณ 12 เมตร สร้างรายได้ให้เฮาได้ไปแล้ว สิได้ประมาณ 600 ถึง 700 แต่ว่าถ้าปลูกคะน้าได้เกือบพันพี่น้อง ถ้าปลูกคะน้าปกติทุกปีสิปลูกคะน้าเห็ดหอม ได้เงินเกือบพันจ้าพี่น้อง อันนี้บ่แม่นคุยแล้วก็บ่แม่นโม้ แต่ว่าอยากเว้าให้พี่น้องฟังในรายละเอียดที่มันสุดๆ ที่มันเป็นความจริง ที่มันแบบว่าประสบการณ์จากเจ้าของจริง เอาแบบความจริงให้พี่น้องฟัง ว่ารายได้มันได้จั่งใด การเกษตร การซื้อการขายบ่ได้ปิดได้บัง บ่ได้ปิดได้บังจ้าพี่น้อง บ่ปิดบ่บัง ผักชีถามว่าซื้อมาจักบาทมาหว่านนี่ ผักชีซื้อมาสองซอง 20 บาท ทำเงินไป 600-700 พี่น้องว่ามันคุ้มบ่เฮ็ดการเกษตร มันคุ้มจ้า บ่ได้โม้ บ่ได้อวด บ่ได้คุย บ่ได้ว่ามันได้หลาย แต่ว่าอยากเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเพื่อเป็นประสบการณ์ เพื่อเอาไปวิเคราะห์ ว่ามันสมควรบ่กับการเฮ็ดเกษตร มันได้จ้า ถามว่าคือบ่ร่ำบ่รวยคันเฮ็ดเกษตร คนทั้งหลายคือบ่ร่ำบ่รวย เฮ็ดให้รวยก็รวยจ้า เฮ็ดให้ทุกข์ก็ทุกข์ เฮ็ดให้รวยก็รวย มันอยู่กับตัวเฮาสิบงการเจ้าของเองเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีผู้ใดมาบงการเฮา บ่มีผู้ใดมาซี้มาบอกมาแต่งเฮาเด้ เฮาเฮ็ดเองจ้า <coughs> เฮาเฮ็ดเอง เฮาวิเคราะห์เอง เฮาพิจารณาเอง เฮาหาความรู้ หาเหตุผล แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ เฮ็ดเบิ่ง ไปให้มันถืกทิศถืกทางของเฮา เฮารักหยัง เฮาก็เฮ็ดไปให้ถืกทางจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้ไปถืกทางเจ้าของ มันก็สิไปได้ดี คือผู้เว้าอยู่นี่ รักในการปลูกผักจ้ะ มักในการปลูกผัก ก็เลยพยายามที่ว่าเฮ็ดผัก เฮ็ดผักออกมาให้มันได้หลายๆ รูปแบบ เฮ็ดผักออกมาให้มันได้เบิดปี ถามว่าเฮ็ดผักได้เบิดปี รายได้เป็นจั่งใด รายได้สุดยอดค่ะพี่น้อง รายได้สุดยอด ถามว่าปลูกไม้หมากไม้ผลลงทุนหลายบ่ หลายจ้ะ พุ้น ปลูกไว้ข้างในพุ้น 3 ไร่ ถามว่าเฮ็ดยากบ่ ถึงแม้นว่าบ่เฮ็ดยาก เราปลูกถิ่มไว้บ่ค่อยได้ดูแล แต่ว่าคันเราบ่รดน้ำหน้าแล้งก็ตายคือเก่า ถามว่ามันคุ้มบ่ปลูกต้นไม้หมากไม้ผล ส่วนตัวเนาะจ้าเนาะ บ่คุ้ม แต่ว่าสร้างแหล่งอาหารซื่อๆจ้า ปลูกไม้หมากไม้ผลคือสร้างแหล่งอาหารไว้อยู่ไว้กินซื่อๆ เราปลูกเพราะว่าไม้หมากไม้ผลมันบ่ได้ออกทุกฤดูจ้า มันสิออกเป็นฤดูกาลของมัน แล้วอีกอย่างฤดูกาลที่มันออกมา ถือเราว่าปลูกบักม่วง บักมี่ บักเขียบ เขตเราก็มีอยู่มีกิน มันบ่อึดบ่อยาก ขายยาก ราคาตก คือสร้างแหล่งอาหารไว้อยู่ไว้กินซื่อๆจ้า ปลูกไม้หมากไม้ผล ถามว่าอยู่สวนนี่รายได้หลักๆมาจากไส จากขายผักอย่างเดียวจ้าพี่น้อง จากขายผักอย่างเดียว เบิ่งพี่น้องผักกำลังงาม นี่คือรายได้หลักๆ เบิ่งบักบวบพี่น้อง บักบวบก็ปลูกไว้โดนแล้วเด้จ้านั่น โดนก่อนสิปลูกผักอีก ผักไปหลายรุ่นแล้ว บักบวบก็ยังเป็นหมาก บัดนี้ก็เลยว่าสิหันไปเฮ็ดไม้เลื้อยหลายๆนำจ้าพี่น้อง หันไปเฮ็ดไม้เลื้อยหลายๆนำ เพราะว่าเขาได้เก็บหมากโดนจ้า เฮ็ดให้เราคุ้มค่ากว่ากัน คือเราก็เฮ็ดผักนำ แต่ว่าเราก็ปลูกไม้เลื้อยไว้หลายๆ คือบักบวบ บักถั่ว บักแตง บักฟัก บักแฟง เราปลูกไว้เลยจ้า ปลูก อันนั้นคือเขาดูแลง่าย เขาบ่ได้ค่อยได้ดูแลยากอิหยัง เราก็เฮ็ดแค่รดผักให้ โอ้ เราแค่รดน้ำให้ เว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง เราก็แค่รดน้ำให้จ้าพี่น้อง แค่รดน้ำให้ แต่ว่า รดน้ำนี่คือก็บ่ได้รดทุกมื้อจ้า 2 มื้อรดเทื่อหนึ่ง 3 มื้อรดเทื่อหนึ่งก็ได้ บ่ได้ดูแลอิหยังหยังมากมายเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าปลูกผักก็สำบายเด้จ้า อยู่นี่สิเฮ็ดสูตรแบบสำบาย คือบ่ได้พรวนดิน บ่ได้มาเอาหญ้าเอายูอิหยังยาก นี่ก็มีหญ้าคือกันจ้า เห็นบ่มื้อนั้นถ่ายลงหญ้าคึกซึกเลยพี่น้อง รอให้เขาใหญ่ก่อนจ้า รอให้เขาใหญ่ รับรองว่าผักงำหญ้าแท้ๆ เราก็มาลาวๆออกก็คือแล้วจ้า เฮ็ดง่ายๆจ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ คือเฮ็ดเกษตรแบบง่ายๆ เฮ็ดอิหยังที่มันยากๆให้มันเป็นเรื่องง่ายๆ มันก็สิสำบายเราเองนั่นล่ะจ้า อันนี้พริกจ้าพี่น้อง พริกใส่กระถาง ปลูกใส่กระถางก็ได้ผล 100% แท้แน่นอนจ้าพี่น้อง เก็บแค่เก้ารุ่น 10 รุ่นก็คือเราก็โละออกเลยจ้า อย่าไปปล่อยให้ต้นเขาเฒ่า ให้เขาอยู่ได้โดน อย่าให้เขาอยู่โดน แค่ 10 รุ่นแล้วก็คือโละถิ่มเลยจ้า แล้วก็ปลูกใหม่ มันจั่งบ่ได้เสียเวลากระถางเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ต้นเขาก็สิบ่ได้ใหญ่ปานใด <coughs> มะเขือเทศกำลังงามพี่น้อง กำลังสิแตกจ้า อันนี้เป็นราชินี เป็นเชอร์รี่จ้า เชอร์รี่ น่าจะเป็นเชอร์รี่ เชอร์รี่หน่วยลูกกลมๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ เป็นพวงๆ สิให้เขาขึ้นนี่จ้ะ ดัดแปลงปรับประยุกต์ใช้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดไปตามใจเฮานี่ล่ะ เฮามักจั่งใดก็เฮ็ดไปตามใจ ความสุขเป็นของเฮา รายได้เป็นของเฮา ได้อยู่ได้กินก็เป็นของเฮา อย่าไปเอาคำคน คำคนมาใส่ใจเจ้าของจ้ะพี่น้อง บางคนสิเฮ็ดเกษตร ฟังความคนประท้วงนั่นประท้วงนี่ เว้านั่นเว้านี่ บ่ได้เฮ็ดก็มีจ้ะ หลายๆคน มาเว้าสู่ฟัง มาถาม <laughs> คนว่าบ้าจั่งซั้นบ้าจั่งซี้ อันนี้ก็ผ่านมาแล้วจ้าพี่น้อง ผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วกับคำว่าบ้า บ้า จกดินจกดอนจกไร่จกนา เขตนี้เขาเจ้าบ่เฮ็ดเกษตรจ้าพี่น้อง เขตนี้เขาเจ้าบ่เฮ็ดเกษตร เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดอ้อย เขาเจ้าเฮ็ดมันจ้าพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมัน เขาเจ้าบ่เฮ็ดเกษตร เขาเจ้าหัวขวน ผู้ใดกายก็หัวขวน จักเฮ็ดอิหยังว่าซั้น บ่ใส่ใจบ่สนใจ อย่าเอาคำคนมา อย่าเอาคำคนมาปิดกั้นชีวิตเจ้าของจ้ะ ชีวิตเป็นของเฮา เฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาเฮ็ดไป คิดว่าเฮาสู้ได้ล่ะ เฮาเฮ็ดได้ล่ะ ใจเฮารักล่ะ ก็เฮ็ดไปจ้ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง คะน้าเห็ดหอม สิตัดมื้อแลงจ้ะ สิตัดมื้อแลงแล้วพี่น้อง มื้อนี้ ลูกค้ากินดีดีจ้ะพี่น้อง ลูกค้ากินดีคักจ้ะ คะน้าเห็ดหอมมื้อนี้ มื้อนี้พี่น้อง ต้นบักอ้วนหนึ่งจ้ะ เบิ่งดู เบิ่งแหน่ <coughs> ต้นอ้วนอ้วน ซุมนี้ก็จะเป็นมะระกับแฟงจ้ะพี่น้อง ห่อไว้ เบิ่งดูพี่น้อง อันนี้จะไว้เก็บเมล็ดพันธุ์จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ หน่วยยาวยาวพุ้นนี่ หน่วยบักใหญ่ เบิ่งแหน่พี่น้อง พุ้นน่ะ คาศอกเลยพี่น้อง เบิ่งดู อันนี้คือเขาสมบูรณ์จ้ะพี่น้อง สมมุติว่าพี่น้องปลูก แล้วก็เฮ็ดดีๆ จ้ะ ดูแลแบบดีๆ พอเก็บ อายุส่ำนี้พอเก็บหน่วยคาศอก พี่น้องว่าจักหน่วยสิพอโล <laughs> สองหน่วยสามหน่วยก็พอโลแล้วจ้ะพี่น้อง คุ้มแสนคุ้มจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดดีๆ เฮาดูแลดีๆ อันนี้ฟักแฟงก็ห่อไว้คือกันจ้ะ เพื่อกันแมลงวันทอง สิพาไปเบิ่งทางนี้บ้างพี่น้อง กำลังงามจ้ะพี่น้อง มาเฮ็ดแปลงไว้ถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่ง ยังเออแปลนเออเติดอยู่ ข้างนี้จะใส่พริกจ้ะ ใส่พริกแล้วก็แตงโม ส่วนข้างนอกนั่นจะใส่ดาวเรืองไว้ ถ้าเบิ่งถ้าชม แล้วก็อีกอย่าง ดาวเรืองก็คือเขาป้องกันแมลงไว้ได้ชนิดหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ดาวเรือง กลิ่นของดาวเรืองสิเฮ็ดให้แมลงเขาขยาด เขากลัว เขาบ่ค่อยมาใกล้ คือกลิ่นเขาจะไล่แมลงได้ระดับหนึ่งจ้าพี่น้อง กำลังงามจ้ะพี่น้อง โซนนี้ก็กำลังงาม อีกจัก 2 อาทิตย์ก็คือโอเคแล้วจ้า ตัดได้แล้วจ้า อีก 2 อาทิตย์ โซนนี้จะเป็นโซนกระถางจ้ะพี่น้อง พริกม่วงจ้ะ พริกม่วง พริกน้อย แล้วก็จะเป็นกวางตุ้งดอก กวางตุ้งดอก ไอ้ดอกไม้จ้ะ กวางตุ้งดอกไม้ พวกนี้ก็กำลังเกิดจ้ะพี่น้อง กำลังเกิดแล้วจ้าพี่น้อง สิได้เฮ็ดซุ้มแล้วจ้า เบิ่งแหน่ เกิดแล้วจ้า ถั่ว แตง แตงสิขึ้นซุ้มนี้เลยจ้านี่ เพราะว่าทำซุ้มให้เขาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็สิแยกออกไปจ้า แยกออกไปก็คือว่าเว้นกระถาง เว้นกระถางจ้า เพราะว่าเขาถี่เกินไป เฮาก็สิเว้นกระถางหนึ่ง ก็สิแยกออกไปเฮ็ดซุ้มอีกต่างหาก กำลังเกิด กำลังงามจ้าพี่น้อง ดูแลง่ายจ้า ปลูกใส่กระถางดูแลง่าย เกิดไวแล้วก็งามเร็วจ้าพี่น้อง มีบวบ มีแตงโม แตงโมกินลูกอ่อน แล้วก็มีฟักทองกินลูกอ่อน มีหลายอย่างจ้า มีหลายอย่าง เกิดเร็วจ้า ปลูกใส่กระถางเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่แบบว่าเขาเกิดเร็ว เกิดเร็วก็งามเร็วจ้าพี่น้อง เกิดเร็วงามเร็ว ดูแลง่ายพร้อมจ้า เฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้อง เฮ็ดให้เป็นเกษตรทางเลือก แล้วก็เกษตรทางรอด แล้วก็เกษตรทำเงินจ้าพี่น้อง <laughs> เกษตรทางเลือก เกษตรทางรอด เกษตรทำเงิน อยู่ได้จ้าพี่น้อง เฮ็ดเกษตร ถ้าเฮ็ดแบบนี้คืออยู่ได้แล้วจ้า เฮาบ่ต้องไปโหยหาอิหยังข้างนอกแล้วจ้า เงินก็หาอยู่ในนี้ <coughs> อาหารการกินเฮาก็หาอยู่ในนี้ ความสุขก็หาอยู่ในนี้ อยู่ในนี้เป็นได้ทุกอย่างจ้า เป็นทั้งแพทย์ทั้งหมอ รักษาสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายเฮา สุดยอดแล้วจ้า เฮ็ดเกษตร ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดเกษตรมันร่ำมันรวยจ้า แต่ว่าเฮ็ดเกษตร มันเป็นการสะสม สะสมเงิน เอาเงินเฮาฝังไว้ในดิน ถ้ากินดอก บ่ต้องรอเวลาว่า มื้อนี้วันเสาร์ มื้อนี้วันอาทิตย์ มื้อนี้รออนุมัติ <laughs> อยากได้มื้อใดเอามื้อนั้นจ้า อยากได้มื้อใดเฮาเก็บไปขายก็ได้แล้วมื้อนั้นพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สุดท้าย ขอฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใจรักในการเกษตร ถ้ามีโอกาสก็เฮ็ดจ้า เฮ็ดเกษตรบ่ขาดทุนดอกจ้า เฮ็ดเกษตรบ่ขาดทุน กำไรเห็นๆ คือเว้าสู่ฟังล่ะพี่น้อง บ่มีอิหยังสิลงทุนน้อยแล้วก็ได้หลาย แล้วก็บ่ขาดทุน ชัวร์คือเฮ็ดเกษตรดอกจ้า ปัญหามี แก้จ้า บ่เกินกำลัง แก้ปัญหา ศึกษาเรียนรู้ไปแล้วก็เฮ็ดไปเด้อจ้าพี่น้องเด้อ สุดท้ายก็ฝากคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแรงใจ แรงบันดาลใจ ให้พ่อแม่พี่น้องทำเกษตรให้สำเร็จ ทำเกษตรให้มีความสุข ทำเกษตรให้มีเงิน สุดท้ายนี้ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สุดท้ายขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เอฟซีสู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีค่ะ